ผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามา เช็คระยะนะครับ pcx หนึ่งหกศูนย์ โฉมล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่าพันโลแรกต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อหลายๆท่านนะครับเข้าไปเช็คระยะแล้วนะครับ ช่างเขาไม่ได้ลบ oil change ให้เราจะต้องลบยังไงนะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับให้ช่างเรียบเพียงไร นี่ บอกวิธีลบ oil change แล้วกันนะครับ ว่าต้องทำยังไง
ก็ พันโลแรกก็จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย
พันโลแรกนะครับ อ่าสองอย่าง
สองอย่าง
น้ำมันเครื่องใช้เติมเท่าไหร่ช่างเรียบ
น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ ศูนย์จุดแปด เหมือนเดิมครับ
อ๋อใช้ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดเหมือนเดิมไหม
ครับผม
อ๋อนี่ไงมันเขียนไว้ตรงนี้เดี๋ยว
ศูนย์จุดแปด นะ
เนี่ยครับมันมีที่การวัดบอกนะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ
แล้วก็เฟืองท้ายนี่มันจะมีบอกนะครับดูในคู่มือนี้ก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับดูคู่มือตัวนี้
อ่าแต่เขาไม่อยากดูไงอยากฟัง
อ๋อก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เติมเท่าไหร่
ผมเปิดให้ดูเลยนี่มันจะมีบอกนะครับนี่น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด ถ้าผ่าเครื่อง ศูนย์จุดแปดห้า ลิตรเห็นไหม
อ่าเปิดท้าย
น้ำมันเฟืองท้ายแค่ ศูนย์จุดเก้า ลิตร อันนี้ผ่าเครื่องนะ
อืม
ผ่าเครื่อง ศูนย์จุดเก้า น้ำมันนี่
เปลี่ยนถ่าย
อันนี้
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง
โอเคนะครับ
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นแหละ เท่าเดิม
อืมเท่าเดิม
เออแต่ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบตัว สองพัน นั้นจะใช้ หนึ่งจุด กว่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาลบ oil change ก่อนนะครับน้ำมันเครื่องหลายๆท่านคงรู้แล้วแหละว่าถ่ายตรงไหนนะครับ
ก็ตอนนี้ถึงพันโลยังคือบางทีน่ะไม่ไม่ถึงพันโลไง
พันโลแล้ว อ่า
บางทีเออนี่นี่นี่ถึงแล้วนะ
นี่ครับขึ้นอันนี้พันหนึ่งร้อยสิบห้าโล
อ่า
อ่าโอเค
ให้เปิดสวิตช์อย่างนี้แหละ
เปิดไปเลยนะครับเปิดกุญแจเปิดตัวเตาแก๊สนี้
เปิดไว้แล้วก็กด
สองข้าง
เอานี้เน้นเอากดใช้จะนิ้วนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วอะไรก็ได้
นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วแต่นะ
นิ้วนิ้วกลางอย่างนี้ก็ได้ถ้าใครถนัดนิ้วกลางก็นิ้วกลางเอา
อืมอ่ะ อ่ะกดนี้เนี่ย
ก็กดค้าง เหมือนตั้งเหมือน
รอดูนาฬิกากระพริบนะครับดูนาฬิกากระพริบ
อ่าเหมือนเหมือนตั้งเวลาเลย
อืม
แล้วก็กดเซตตัวเนี้ยกดซ้ายมือเนี่ย
อ่า อ่า
ตัวขวาเนาะขวาขวาขวามือขวามือพูดผิดนะครับโทษที
ขวามือ กดหนึ่งครั้ง
กดหนึ่งครั้งอ่าพี่
ไฟชั่วโมงจะกระพริบ
ไปแล้วก็ไปอีก
สี่สองครั้งนาทีกระพริบนะครับ
แล้วก็ไปอีก
แล้วก็ไปอ่านับปัดเรือนไม้แสงสว่างนะครับความสว่าง
อ่า อ่า
กดไปอีกนะครับ
แล้วก็ไปอีก กดไปอีกให้
เป็นอันนี้อ่าอันนี้เป็นกิโลต่อลิตรนะครับมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับดูดูตามไปเลยนะครับอ่าแล้วกดอีก กดข้างขวานะครับเหมือนเดิม
นี่เห็นไหม
รอ oil change กระพริบนะครับแล้วก็
แล้วกด
เดี๋ยวกดครั้งนี้ก่อนหนึ่งครั้งให้มันกระพริบเร็ว นี่พริบเร็วแล้วกดตัวนี้แล้วกดซ้ายนะครับ
อ่า ให้เป็นหกพันปิดสวิตช์กุญแจเลย
อ่า แล้วก็หายเลยเนี่ย
ใช่ปิดสวิตช์กุญแจเลยเปิด
เดี๋ยว
เนี่ย
เฮ้ย
หายไหม อุ้ยตกใจหน่อยตกใจหน่อย
โอเค น่ากลัว
เออ
นี่เก่งจังวะ
คือง่ายกว่านะเดี๋ยวนี้ง่ายกว่าแต่ว่ามันกดหลายขั้นตอนแค่นั้น
มันหลายขั้นตอนแต่อันเก่ามันกดปุ่มเดียว
ใช่แต่อันเก่าคือแค่กดปุ่มเดียวค้างไว้
อืม
แต่ตัวนี้มันจะกดหลายขั้นตอนหน่อยนึงแต่ถามว่าง่ายกว่าเดิม มันก็ง่ายอยู่
โอเค
แต่ถ้าคนที่ไม่รู้ก็อาจจะยากหน่อยนึง คือบางคือบางทีเนี่ยมาไม่ถึงพันโลใช่ไหมมาเช็คเสร็จทีนี้
ก็
พอเราขับไปถึงพันโลเนี่ยเราสามารถลบเองได้ไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์ก็ได้
อืมแล้ว
บางที
ลบเองตามนี้เลย
บ้านกับศูนย์ห่างกันสิบยี่สิบโลอย่างเงี้ย
ไม่คุ้มเนาะ
ไม่คุ้มเนาะค่าน้ำมันนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ขึ้นราคาละ
อ่าโอเคเนี่ยพูดไปถึงน้ำมันขึ้นราคาแล้วนะครับตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
น่าจะไปถึงประยุทธ์แหละผมว่านะครับต่อไปนะครับผม
ผมยังไม่ได้พูด
<laughs> โอเคนะครับวิธีลบ
อ่ะแค่นี้นะ
oil change นะครับ แล้วก็พันโลแรกนะครับก็จะมีน้ำมันเครื่อง เฟืองท้ายสองอย่างนะครับต้องถ่ายออกนะครับเพราะว่าต้องทำความสะอาดก่อน นะครับ แล้วครั้งต่อไปก็ หกพัน โลนะครับแล้วค่อยมาเช็คระยะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ฝากช่องช่างเหลี่ยมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิป
ฝาก อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม ลบ oil change นะครับลบ oil change